โอ้ยตัวนี้สวยหน่อย แม่ดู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 โอ้โห ตัวนี้ครับอุ้ยโดนโดนโดน สายสวยครับอังเกย อุ้ยถ่ายเรือโดนครับไต อุ้ยอุ้ยตัวสวยด้วยอุ้ยเก๋าตัวสวยครับ มาครับผมนี่กุ้งเป็น กับหอยครับวันนี้ อ่ะเริ่มเลยครับผม ช่างณเดชมากับ พี่โลดไต่โลดนะกับเสือเอกเหมือนเดิมครับ เรามาจอดทิ้งสมอกันอยู่หน้ากำเลยนี่ แล้วก็เฟี้ยงเข้าไปในกำครับผม มาทุกคน คืนเงียบดีเกินครับวันนี้ ไม่ได้ออกมานานละกำหอย มาลุ้นด้วยกันว่าโดนไม่โดนครับคลิปนี้ เอาแล้วทุกคนเอาแล้วกระชังลงแล้วนี่โชว์มาหน่อย อังเกยครับผมมามามาบวกกันแล้วทุกคน แล้วก็ช่างณเดชก็มาอุ้ยเก๋าตัวสวยครับอุ้ยแต่ติดนิดเดียวเดี๋ยวหลุดยกขึ้นเรือพอดีหลุดเลยครับผมนี่ติดปลายปากนิดเดียว มาทุกคนช่างณเดชก็โดนปลาเก๋าตัวสวยๆครับ เสือเอกโดนนะ โตไหม โอ้อังเกยอังเกยไซส์เด็กๆนะแบบนี้เนาะกำหอยมันจะไม่โตจริงใช่ไหมเสือเอกเนาะ เขาเรียกไซส์กำลังห้าวกำลังดุครับ ดูไหนๆยกกระชังเลยดิ โดนมาแล้วนี่ โอ้สี่ห้าตัวแล้ว อืม เก๋าก็มีอังเกยก็มีเนาะแหม เอาเอาเอาหมานกันแล้วครับเริ่มหมานกันแล้วกำหอย ของไต่โลดเขาก็โดนเก๋าใหญ่ไปแล้วเนาะอืม มามาทุกคนคลื่นมันเงียบครับเราเลยมาจอดเรือทิ้งสมออยู่ แปะแปะกำใกล้ๆกำเลยครับนี่แล้วก็ตีเข้าไปข้างใน อุ้ยขันโกงอีกแล้วเว้ยมาอีกแล้วเว้ย มายังอุ้ยตัวนี้สวยหน่อย แม่ดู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 เขาฝาดไปฝาดมา <laughs> หลุดปึ๊บจะทิ้งไง <laughs> เอามาทุกคน แม่อันนั้นนะส่งมาทางนี้หน่อย อังเกยไซส์ดุดุครับมาอีกหนึ่ง อุ้ยโดนโดนโดน อุ้ยเสือเอก สามตัวติดติดแล้วครับ แม่ ปลากินแต่กลางเรือมันยังไงกันเนี่ยโอ้ตัวนี้โตด้วย สายสวยครับอังเกย
ฝีมือครับ
ฝีมือเหรอเริ่มคุยแล้วครับเริ่มคุยแล้ว <laughs> ไต่ว่าไงไต่ ไต่เงียบหน่อยนะวันนี้นะไต่นะ <laughs> มาทุกคนก็ยังกินกันอยู่เรื่อยๆครับนี่ กระชังนี้หลายตัวแล้วนะ มาครับ ช่างณเดชโดนอีกหนึ่งตัว ตกกำหอยนี่มันเอาช็อตยาวๆยากนะทุกคน เพราะว่าเวลาปลากินแล้วต้องงัดกันเอาให้แข็งครับให้ขึ้นก่อน ไม่งั้นพันตอพันหลักมันจะขาด อ่ะก็จะได้ช็อตอย่างนี้เป็นหลักนะทุกคน แต่ก็ได้แล้วครับนี่ แม่อังเกยตัวสวยๆครับ อุ้ย ถ่ายเรือโดนครับไต อุ้ยอุ้ยตัวสวยด้วย มานี่อังเกย อังเกยกับหอยครับ มามามาโดนอีกแล้วครับโอ้โหตัวนี้อังเกยตัวโตด้วย นี่ โอ้โห ตัวนี้ครับ ไซส์อย่างนี้นะถึงจะสวยทุกคน อังเกยอังเกยมาอีกหนึ่ง โดนอีกครับ โอ้ยกำนี้อังเกยตัวโตๆดีครับผม มาอีกหนึ่งนี่แหมวันนี้รวยอยู่คนเดียวเลยครับ <laughs> ไตไตอยู่ข้างหลังเป็นไงไต <laughs> ไตสองเหรอ <laughs> โอ้โหยิงว่าเหมือนยิงยุครับเสือเอก รวยอยู่คนเดียวเลยมา อังเกยล้วนๆครับกำนี้แหมตัวสวยตัวสวย ตกบ่ายมีคลื่นมีลมครับเมื่อกี้คลื่นใหญ่ซัดเข้าเรือเลยโอ้ย เกือบครับไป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 เข้าฝั่งกัน ไม่ไหวละ โอ้ย ตกปลา ช่วงเช้าเนี่ยคลื่นยังเงียบนะทุกคน แต่ว่า พอตกบ่ายมาดูคลื่นแตกหัวขาวมาแล้วข้างหลังน่ะ เมื่อกี้ซัดเข้าเรือลูกใหญ่โอ้โหใจหายเลย ไปครับเดี๋ยวเข้าคลองกันก่อน หนีคลื่นหนีลมเข้ามาอยู่ในคลองครับ มาเอ้ยพี่โรดโดนเหรอ อุ้ย <laughs> ขนมปังยังคาบคาปากอยู่เลย ปลาอะไรอ่ะ เอามาพักกินข้าวกันครับแล้วก็มาเล่นไปโปงกันอีกสักพักหนึ่งทุกคน เหยื่อยังอยู่ครับแต่ว่านอกทะเลตกไม่ได้ละ มีคลื่นมีลมครับก็ต้องย้ายเข้ามาอยู่กันตรงนี้น่ะ มาเข้ามาข้างในพี่โรดโดนแล้วหนึ่งครับปลาอีโปง ก็มาสรุปคลิปกันดีฝ่านะครับเข้ามาอยู่คลองน้ำเค็มก็ตรงช่วงน้ำตายเนาะพี่โรดตกอีโปงเล็กตัวเดียวครับนี่ แล้วก็เราไปกำหอยมากันพักนึงก็ได้ไม่น้อยนี่ทุกคน อังเกยมีปลาเก๋ามีครับนี่ ดูครับเก๋าตัวใหญ่ๆก็แบบนี้ทุกคน แม่ ใสสวยครับแบบนี้แล้วก็อังเกยก็ตัวโตก็มีนี่ครับเนี่ย นี่ พอได้กับข้าวแล้วทุกคนได้กันไม่น้อยครับผม ก็ เดี๋ยวขอไปแก้ตัวใหม่เนาะคลิปนี้คลื่นลมแรงครับทนไม่ไหวก็เลยต้องเข้าก่อนเดี๋ยวผมจะแบ่งปลาชุดนี้เอาไปทำเมนูอะไรแต่ตัดเข้าครัวพื้นบ้านของเราครับผม ครัวพื้นบ้านของเราวันนี้อยากกินปลาเก๋าทอดราดพริกนะครับ เอาปลาเก๋ามาทำเมนูกับแม่นะวันนี้ทำปลาเสร็จเรียบร้อยครับบังไว้สวยงามแบบนี้พร้อมทอดครับผม ก่อเต้าตั้งกระทะใส่น้ำมัน รอจนน้ำมันร้อนนะครับจากนั้นก็จะเอาปลาลง ก่อนใส่ปลาแม่จะเหยาะเกลือไปหน่อยๆครับนี่ ทอดปลาให้เหลืองกรอบไว้แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวมาขั้นตอนต่อไปครับ ทอดปลาเสร็จแล้วเนี่ยแม่ก็ใช้น้ำมันทอดปลาเก่านะครับ เอามา ใส่พริกกระเทียมพริกกระเทียมตำครับ เราจะทำน้ำราดปลาราดพริกครับผม จากนั้นเติมน้ำมะขามเปียก มันก็จะออก เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานเผ็ดเค็มสารพัดรสอะเนาะเขาเรียกปลาสามรสก็ได้นะเมนูแบบนี้ครับ อ่าปรุงรสใส่น้ำตาลใส่ผงปรุงรสด้วย นี่ ทำน้ำราดไว้ราดบนตัวปลาทอดของเราครับ จากนั้นแม่ก็จะเติมน้ำเปล่านิดหน่อย แล้วก็จะผัดเรื่อยๆครับให้น้ำมันออกเหนียวๆง่วนๆครับผม นี่ แบบนี้ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ ราดเข้าไปครับ นี่แม่ราดน้ำราดพริกฉ่ำๆครับอือหือ เมนูนี้น่ากินสุดๆไปเลย ปิดท้ายด้วยอะไร
ผักชีจ้า
อ่าโรยผักชีหอมๆนี่ เสร็จยังแม่
เสร็จแล้วจ้า
อ่ะปลาทอดราดพริกครับผม มาครับทุกคน กินข้าวกัน วันนี้กับข้าวแม่มีสองอย่างปลาทอดราดพริกกับ อันนี้คืออะไรแม่
ปลาดุกผัดเผ็ดจ้า
เป็นหัวใช่ไหม
จ้า
หัวปลาดุกน้ำเค็มผัดเผ็ดครับโอ้โหน่ากินมากๆนี่ อืม
มาจ้า มากินข้าวด้วยกันจ้า
บ้านอยู่ติดถนนรถจะวิ่งเสียงดังหน่อยนะครับ อืม อร่อยครับ น้ำราดเนี่ยที่บ้านจะ ทำให้ออกเผ็ดหน่อยให้หวานน้อยหน่อยถ้าเป็นตามร้านอาหารมันจะออกหวานหวานนำไปหน่อยครับแบบนั้นมันหวานเกิน ถ้าที่บ้านทำจะออก เผ็ดเค็มหวานหน่อยเดียวอืมอร่อย แล้วแม่เนี่ยเขากินข้าวไปแล้ว ก่อนจะทำ เมนูนี้แป๊บเดียวครับก็เลยให้ข้าวแม่ชิมนิดเดียวพอหมดอีกแล้วเนี่ย <laughs> มาไม่ทันทำแม่กินข้าวเที่ยงนะ ก็ คลิปนี้เนี่ย เราพาออกไปตก ปลาที่กล่ำหอย ทีนี้ช่วงนี้เนี่ยมันเข้าฤดูหนาวมันช่วงลมลงครับ ก็ไปได้พักเดียว ตกบ่ายคลื่นแรงลมจัดก็ต้องหนีเข้าฝั่งอีกเนาะก็ ฤดูนี้เนี่ยออกไปทะเลยากหน่อยแต่ก็พยายามหาช่วงเวลาที่พอจะออกไปได้เนาะไปตกปลาให้เพื่อนๆทุกคนชมนะครับคลิปนี้ก็ อาจจะได้ไม่ยาวมากอาจจะสั้นหน่อยแต่ว่าก็พอได้ตัวพอได้กับข้าวกันนะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวคลื่นลมดีๆเนี่ยเดี๋ยวหาเหยื่อแล้วก็ไปกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เนาะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่างเดชด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่
คลิปหน้าจ้า
ส่วนคลิปนี้
ลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย